ครับสวัสดีครับมีเจเชียงใหม่ครับวันนี้เดินทางตัวเช็คซ่อมแอร์ SAMSUNG INVERTER 18,000 BTU นะมีปัญหา เวลาฝนตกแล้วไม่เย็นนะหรือทำงานบ้างไม่ทำบ้างนะครับ ซัมซุงสามเหลี่ยมนะ ตัวดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่นก็รุ่นนี้ ต้องซูมหน่อย AR18KV SSLWK นะครับ ใช่ไหม ไอ้ถอดฝาครอบแล้วจับกระแสดูนะครับ พอดีคอยร้อนมันอยู่ด้านนอกนะครับวัด ลำบากก็วัดตรงเบเกอร์ก็ได้ ก่อนหน้านี้ก็เคยซ่อมตัวชุดกดรีโมทไม่ได้นะครับ เปิดเบรกเกอร์บานสวิงดังนะกระแสขึ้น 0.26 นะครับ วานเจ้าของเปิดแอร์แล้วครับ ไม่ตัดกระพริบไม่อะไรนะครับ โอเค พัดลมเริ่มหมุนนะครับ เปิดละ 0.28 30 นี่นะ ก่อนนี้เคยซ่อมเอาตัวรับรีโมทไว้ข้างนอกนะที่โดนน้ำนะครับ 0.31 อยู่นะครับ ดูกระแสว่าไฟร้อนอ่อนหรือเปล่า เดี๋ยว ตั้ง AC วัด สาย F1 F2 ดูนะครับ N เทียบกับ F1 34 นะครับ เทียบกับ F2 34 เทียบกับ L นะครับ F2 กับ L 199 โวลต์ แล้วก็ F2 F1 กับ L 99 โวลต์ ไอ้199 99.8 นะ AC มีไฟอ่อน นะ มาจับกระแสดูทีนะฮะ รอหน่วง3 นาทีนะลอง ยัง0ไอจุด31อยู่นะครับ ตั้ง 20 แอมป์นะครับ ตั้ง AC วัดดูไฟบ้านนิดนึงนะครับ มาเต็มไหม227 โวลต์นะครับ โอเคเริ่มทำงานนะ คอมก็ทำนะ 2 แอมป์นะครับ 2.4 ก็เริ่มทำงานนะ 4.15 ครับ 4 แอมป์นะตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะคอยร้อนนะ ตอนนี้รีโมทตั้งไว้ที่18 องศาเลยนะครับ เผื่อบางทีกลัวอากาศเย็นไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็รันไป 4.83 นะครับ ขึ้นเรื่อยๆอยู่ คอยร้อนจะไม่ทำงานนะถ้าไฟตกไฟมีปัญหา 4.95 นะครับ 94 93 91ถ้าไฟตกก็จะ protect นะฮะซัมซุง จะมี resistor เช็คแรงดันนะฮะ ตรวจจับแรงไฟมีปัญหา โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่6 7 แอมป์แล้วนะครับ 7.4 นะครับ9 แอมป์แล้วนะครับ 9.64 นะครับ ทำงานเต็มที่ครับตอนนี้ เราลองเช็คโวลต์ดูนิดนึงนะครับ เวลาทำงาน หนักๆแล้วโวลต์ตกไม่ไหว ตอนนี้ไฟตกลงมาที่ เหลืออยู่221 โวลต์นะครับ 221 เมนก็ด้านบนก็221เหมือนกัน ดูแอมป์ต่อครับ ตอนนี้ขึ้นไป10 แอมป์แล้วนะครับ เพราะว่าตั้งทำงานเต็มที่นะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะ โอเค10 แอมป์นะ เปิดอุณหภูมิสูงนะครับ เดี๋ยวจะลองลดอุณหภูมิลง ไปที่25 องศาคูนะครับ โอเคเขาจะได้ลดกระแสแอมป์ลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ จาก10ลงมา 8.7 ก็จะลงเรื่อยๆนะครับ
ว่ามันเสียปั๊บก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปิดไว้2 วัน 3 วัน
ครับ
ก็ไม่ติด
ตอนนี้พี่เขาบอกว่าเป็นอยู่ประมาณ3 เดือนแล้วนะ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวเช็ค ใส่ไฟนิดนึงนะมีหลุดมีหลวมไหมนะฮะ ก็ไม่หลวมนะ โอเคตอนนี้ทำงานปกติ น่าจะมีปัญหาช่วงไฟตกนะใช่ไหมว่า เดี๋ยวต้องไปเช็คที่บอร์ดคอยร้อนดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ถือว่าปกติแล้วถ้าได้การเป็นหาย เดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเช็คคอยร้อนนะครับ มาเช็คภาค switching ดูนะครับ จะไปแกะดูบอร์ดคอยร้อนอีกทีนะครับ โอเคครับก็ต้องปีนหลังคาขึ้นมานะครับ จะมีแอร์อยู่ด้วยกัน4ประมาณ6ตัวฮะ ระหว่างชั้น2เดินมาตัดต้นไม้ออกแล้วที่ ต้นไม้แต่ก่อนรกนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมก็ปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาถอด ฝาเอาบอร์ดคอยร้อนไปเช็คดูข้างล่างนะครับ เพราะว่าหน้างานมัน ไม่สามารถเช็คอะไรได้ง่ายๆต้องถอดไปอย่างเดียว ก็ต้องระวังนะทำงานที่สูงนะครับ โอเคไม่สะดวกเดี๋ยวเขาแกะกัน โอเคครับนี่ก็แกะเมนบอร์ดออกแล้วนะ ส่งสายต่างๆ ไอ้นี่รอยถอดแล้วนี่ ไอ้นี่น็อตไม่แน่น แต่น็อตไม่ลง ตัวมันบอร์ดตัวนี้มัน ขันน็อตไม่ตรงแล้วยังไงไม่แน่ใจ ก็ต้อง ถอดหรือดูอีกทีครับ โอเคครับถอดสายนะฮะ LN ก็จะเป็นออกไซด์อยู่เส้นหนึ่งนะ สองเส้นนะสายลายนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกัน อยู่ด้านนอกนะ ถอดเมนบอร์ดไปเช็คคาปาก่อนว่ามีอะไรมีปัญหาไหมไมโครรถไหมนะครับ supply ต่างๆก็เช็คสายนะครับ สายสื่อสารเนี่ย ผมต้องปอกทำใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็งอสาย แต่เนี่ยต้องเอาบอร์ดนี้ลงไปเช็คข้างล่างกันวัดค่าต่างๆ โอเคครับนี่ก็ถอดบอร์ดลงมาแล้วนะครับ ก็ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลนะครับวัด DC ตรง capacitor ก่อนนะครับ เช็คค่าแรงต่างแต่ต้องวัดก่อนมันจะมีไฟค้างนะครับ บางทีจะต้อง discharge ก่อน นี่ค้างอยู่13 โวลต์นะครับ ก็ต้องทำการช็อต capacitor ก่อนนะให้เป็น0 โวลต์ก่อนนะ โวลต์น้อยก็จิ้มได้เลยนะ ก็เอาช็อตกันเลยนะครับ โอเค รีเลย์ IPM กับ PFC นะครับ PM อยู่นี่ PFC อยู่เนี่ย ค่าปลากันเท่าไหร่ ตัวนี้390ไมโครนะครับ400 โวลต์มั้งเท่าที่เห็น นี่ที่สำคัญดู IC switching กัน IC สื่อสารตัวนี้ เปิดไฟตรง ดู IC switching L158MR IS นะ ค่าปลาค่าเท่าไหร่เอ่ย47 ไมโคร500 โวลต์ โอเคเดี๋ยววัดค่าปลาดูนะมีตัวไหนเสื่อมไหมมันก็ต้อง ที่สายไฟแหละ ตัวนี้นะ4ตัวรวมกันนะฮะต่อขนานกัน 1.1500 ไมโครนะครับ 1502 ไมโครเท่าที่เห็น39 39 39เดี๋ยววัดตรงนี้ ก็ไม่น่าจะเสียนะครับ ไมโครเยอะนะครับ เป็นพันขึ้นนี่มันเหลือเฟือนะเท่ากันนะวัดจุดไหนก็เท่ากัน โอเคเลยดูจุดนี้นะครับ ตรงนี้100 ไมโคร ลดลงไปหน่อยนะตอนนี้90ไมโคร หายไป10ไมโครนะ ไม่หายตอนนี้47แต่วัดแล้วได้เกือบ100ไมโครนะครับ90ไมโครเนี่ยมากกว่าตัวนี้ ซิลิโคนก็ไม่แห้งนะครับ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรก็ทำเกี่ยวกับระบบสายไฟนะครับ ทำสายไฟใหม่ทั้งหมดเดียว คาปาก็ไม่มีบวมไม่มีอะไรนะครับดูนะ ดูดี ทำเรื่องระบบสายไฟใหม่นะแล้วก็ยึด IPM ให้ดีนะ โอเคครับก็ นี่ก็ขันยึดน็อตนะครับให้ตรงให้ดีนะ 24 แล้วก็ IC IPM นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยว จะทำสายใหม่นะครับ ก็จะย้ำ ใช้หางปลานะครับ อาจจะไม่ถ่ายตอนย้ำตอนอะไรนะครับ ก็จะใช้หางปลาสีน้ำเงินนะฮะ ย้ำหนีบที่สาย ตรงที่เป็นรอยออกไซด์นี่ก็จะตัดออกนะครับ ตัดทำใหม่ทุกสายเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเขาเปิดเบรกเกอร์นะแล้วเปิดแอร์ต่อไปเสร็จแล้วนะ ย้ำหางปลาต่อไปหมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 เส้นนะครับรวมใส่กาว หางปลาสีน้ำเงิน 2.5 โอ้ ช่วงนี้คงกทมไม่แดดก็ฝนตอนนี้แดดนะเย็นๆจะฝน เปิดแล้วมั้ง 0.10 ตัวนี้เมนตัวนี้พัดลมมันนะ สลับกันหรือเปล่า อ๋อตัวนี้ 0.30 นะ02เกิดใหม่นะครับที่ลืมเสียบสาย expand ครับ เปิดเบรกเกอร์จะดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ ก็มอเตอร์สไลด์ รันแอร์ธรรมดานะข้างๆดังนะ ตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับ 0.30 อ่ะโอเคครับพัดลมเริ่มหมุนนะ 2.67 โอเคเริ่มรันครับดูความร้อนอีกทีครับ โอเคครับนี่จับความร้อนหน้าแผงนะพัดลมหมุนนะ 36.9 อยู่นะครับ กระแสขึ้นที่ 4.35 นะครับ 35 36รอดูสักพักนะ หยุดก็ตอนนี้ ความร้อนนะ ร้อน38แล้ว ความร้อนก็ 40.5 นะครับ กระแส5 ตีไป 5.25 นะครับ 5 แอมป์ ไม่ได้ตั้ง18 องศานะตั้ง 25 ก็จะ ไม่กินไฟมากเกินไปนะครับ ถ้ายิ่งตั้งเย็นก็ยิ่งกินไฟนะครับ ครับตอนนี้ 9 แอมป์นะครับ ขีดสุดแล้วครับ ต่ำ ความร้อน 41 นะครับ อากาศเย็นนะครับ แดดออกอยู่แต่ฟ้าครึ้ม 10 จุด ความร้อน 42 แล้วนะครับ 10ครับ โอเคแล้ว รันยัง 10 แอมป์ก็โอเคแล้วนะ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยตามกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่การทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ โอเคครับนี่ก็ครอบฝา ยึดเกี่ยวปล่อยนี้ตัวหนึ่งแล้วก็นี้เจาะเพิ่มนะครับ ขาล็อกมันไปหมดแล้วจะได้กันฝนได้